อ่ะทีนี้เนี่ยผมต้องเริ่มอย่างนี้ฮะ การได้สสเพิ่มมาเรื่อยๆของภูมิใจไทยหลายคนก็เรียกว่าเป็นการเอ่ออะไรอะงูเห่าเป็นการเลี้ยงงูเห่าหลายคนก็บอกว่าเป็นฟาร์มเพาะงูเห่าอะไรก็ว่ากันไปนี่นะฮะ
อืม
คือเมื่อคืนนี้เนี่ยมีสสสองคนที่เปิดตัวคือยังต้องทำอยู่ยี่สิบเอ็ดคนจากพลังประชารัฐที่ถูกขับออกกับกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสยี่สิบเอ็ดคน
อืม
สิบแปดคนไปสมัครพรรคเศรษฐกิจไทยของ เอ่อคุณธรรมนัส นะฮะเหลือเหลืออยู่สามคน สามคนก็คือ นะ คุณวัฒนาช่างเหลา นะคุณเอกราชช่างเหลา แล้วก็คุณสมศักดิ์พันเกษม ซึ่งสามคนนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็นักข่าวก็พยายามไปถามว่าจะไปสมัครพรรคไหนเพราะเวลามันกระชั้นแล้วมันเหลืออีกไม่กี่วันวันที่สิบแปดนี้แล้วนะก็ครบสามสิบวันต้องหาพรรคสังกัด
ใช่
ก็มีบอกว่ายังรอความชัดเจนก่อนรอให้กกต.ประกาศให้ชัดเจนก่อนแล้วค่อยตัดสินว่าจะไปสมัครพรรคไหน แต่ดูเหมือนว่าด้วยระยะเวลามันกระชั้นชิดดูเหมือนจะไม่รอกกต.แล้วฮะ เมื่อคืนนี้สองคนพ่อลูกเอกราชช่างเหลากับวัฒนาช่างเหลาเปิดตัวก่อน
ครับ
เมื่อคืนฮะมีงานแต่งฮะ งานแต่งใครฮะงานแต่งงานของคุณพิทักษ์ช่างเหลาลูกชายคนเล็กของคุณเอกราชช่างเหลา
อืม
ลูกชายคนเล็กนะครับงานแต่งปรากฏว่าคุณอนุทินไปงานแต่งครับไปร่วมงานแต่งแล้วภาพนี้ก็เกิดตามขึ้นมา นี่ คือไปยื่นใบสมัครเป็นสมาชิกภูมิใจไทยกันหน้า backdrop งานแต่ง <laughs> ใช่ไหม
อืม
คุณเอกราชช่างเหลาคุณวัฒนาช่างเหลา นะครับเขียนใบสมัครเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยแบบตลอดชีพ แล้วก็ยื่นให้กับหัวหน้าพรรคคือคุณอนุทินที่หน้างานแต่งเลยฮะ คือคุณอนุทินมาถึงปุ๊บ ก็เอาจริงๆเนี่ยในเชิงธรรมชาติก็คงคุยกันมาแล้วส่วนหนึ่ง นะ แล้วก็นี่ สวมเสื้อให้กัน คือคุณอนุทินเนี่ยแกถอดสูทนะ ให้คุณเอกราชใส่เลย
ครับ
บอกเอาสูทไปเข้าใจว่าตอนแรกเนี่ยอยากจะเอาเสื้อพรรคภูมิใจไทยให้ใส่แต่คงไม่ได้เตรียมมา
เออ
<laughs> ถอดสูทให้ใส่แล้วก็ชูมือเลย แล้วสมัครแบบตลอดชีพด้วยนะ สองพัน บาท
ครับ
นี่ เรียกว่าต้อนรับอย่างเป็นทางการคุณเอกพัฒน์
อืม ครับ ก็เรียกว่าถ้าเป็น ภาษาฟุตบอลนะ นี่เป็นการเซ็นสัญญาแบบเกือบจะ deadline แล้ว เพราะว่านี่เหลือเวลาอีกประมาณแค่ สาม วันเท่านั้นเองใช่ไหม วันนี้ สิบห้าเซ็นกันนะครับ
ใช่
จริงๆ เอ่อ หมดเวลาเนี่ยคือ สิบแปด เฉียดฉิวมากนะ เกือบจะ deadline ของ ของตลาดนักเตะแล้ว นี่ก็คือเซ็น แล้วเซ็นเปิดตัวกันในงานด้วยนะ นี่มีอีเวนต์
เออ
เป็น grand event เป็นงานแต่ง เรียกว่างานเดียวครบเลย เป็นงานแห่งความสุขนะฮะ คืองานแต่งด้วย แล้วก็เปิดตัวเข้าพรรคใหม่เป็นสมาชิกใหม่ของภูมิใจไทยด้วย เออแล้วหัวหน้าพรรคก็มาต้อนรับเอง
อืม
ถอดสูทเองด้วย เอาให้สวมให้เลย
อืม
อ่า เรียกว่าเป็น เป็น grand เลย grand event เลยนะครับ แต่มันก็น่าสนใจตรงที่ว่า คือท่ามกลางหลายคนที่จับตากันว่า เอ๊ะ สรุปตระกูลช่างเหลานี่เขาจะเอาอย่างไร จะตามคุณธรรมนัสไปหรือเปล่า
อืม
เพราะหลายคนก็บอกว่านี่ไง ตระกูลช่างเหลากับคุณธรรมนัสเนี่ยเขาสนิทกัน
อืม
ไปไหนไปด้วยกัน ออกจากพลังประชารัฐก็ออกมาด้วยกัน ทีนี้จะไปกันตรงไหนกันต่อ จะไปด้วยกันหรือเปล่า แต่ก่อนหน้านี้คือทางทั้งพ่อทั้งลูกก็บอกว่า เอ่อ เดี๋ยวขอดูเรื่องมติก่อน เดี๋ยวขอยังไงก่อน สรุปนะ พอถึงทางแยกเลี้ยวคนละเลี้ยว เลี้ยวคนละแยกนะ อันนี้เลี้ยวไป
อา
เลี้ยวไปบุรีรัมย์
ครับ
คัน อีกคันหนึ่งเลี้ยวไปบุรีรัมย์นะฮะ
<chuckles>
แล้วก็
ใช่
ไปเปิดตัวเรียบร้อยครับ เข้าภูมิใจไทยได้ไปอีก สอง เสียง
ใช่
เออ นี่ครับตระกูลช่างเหลาครับ
เนี่ย ทีนี้
อืม
สอง เสียงที่ได้ไปเมื่อคืนนี้นะครับ หลายคนก็เลยโฟกัสไปต่อ อ้าว พอไปแล้ว สอง พ่อลูกช่างเหลาไปแล้ว
ครับ
อีกคนนึงจะไปไหนล่ะ คุณสมศักดิ์พันธ์เกษม
เออ
หลายคนก็จับตาคุณสมศักดิ์จะเอายังไง
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด คน ยี่สิบ คนเขาได้ที่อยู่กันหมดแล้ว
ครับ
ยี่สิบ คนเขาได้ที่อยู่กันหมดแล้ว ปรากฏว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณสมศักดิ์ก็แจ้งฮะไปทางภูมิใจไทยว่าวันนี้จะไปสมัครนะ เป็นสมาชิกภูมิใจไทย ตอนบ่ายสามโมงตรงนะ
เออ
ตามติดกันไปกับสองพ่อลูกช่างเหลานะครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นไปตามคาดฮะ วันนี้บ่ายสามโมงตรงนะครับ นี่ฮะ ภาพนี้ก็เลยบังเกิดขึ้นอีกครั้ง
อาเรียบร้อย
อ่า
ครับ
นี่
อืมนี่
ไปที่พรรคเลย
ภาษา ภาษาฟุตบอลเขาเรียกเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ชูเสื้อ ชูเสื้อแล้ว อันนี้เชื่อถือได้ว่าย้ายแน่นอน นะ
เออ
เซ็นสัญญาจับไม้จับมือชูเสื้อเนี่ย
ใช่
อันนี้ Official แล้ว ย้ายแน่นอน
ใช่
อา
แล้วคน แล้วคุณอนุทินมาต้อนรับเองนะ
ครับ
เออ คุณทรงศักดิ์ทองศรีนะ
นี่
รองหัวหน้าพรรค
ครับ
คุณเกื้อกูลด่านชัยวิจิตร รองหัวหน้าพรรคก็มาต้อนรับนะ
อืม
แล้วคุณสมศักดิ์เนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับ ก็บอก บอกว่าขอบคุณคุณอนุทินที่มาต้อนรับนะ สาเหตุที่เลือกนะ แกบอกสาเหตุที่เลือก อยู่ภูมิใจไทยเนี่ย เพราะว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในพื้นที่โคราช บ้านก็อยู่ในโคราช ก็ทำงานกันมาพอสมควร ในการมุ่งมั่นพัฒนาโคราช คือแกหมายความว่าบ้านคุณอนุทินก็อยู่โคราช
อืม
ก็ทำงานกันมาพอสมควรนะครับ ตรงกับความต้องการของคนโคราช สุรินทร์และชัยภูมิ ซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะ ทีนี้เนี่ยนักข่าวก็ถามอะบอกว่า เอ๊ะ แล้วไปเคลียร์ใจกับกลุ่มเศรษฐกิจไทยหรือเปล่า เพราะตอนออกมาพร้อมกันแต่ไม่ไปกับเขาเนี่ย ได้เคลียร์ใจเขาหรือยังเนี่ย
ครับ
ออกมาเนี่ย ก็บอกว่าไม่ตอบแล้วกัน ไม่ตอบ อืม นี่
อืม คือ คือคุณสมศักดิ์เนี่ยเป็น เป็นคนหนึ่งที่มีประเด็นตอนที่ทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนออกมาจากพลังประชารัฐ และปรากฏว่าคุณสมศักดิ์เนี่ยเป็นคนที่บอกว่า
อืม
เอ๊ะ ไม่ได้ ไม่ได้จะไปบอกนะว่าจะออกด้วย
ใช่
ลักษณะเหมือนบอกตัวเองไม่รู้เรื่องอะว่าที่เกิดขึ้นที่ขับออกมาจากพรรคเนี่ยตัวเองไม่รู้เรื่อง จะขอให้แบบมีการทบทวนมติอะไรแบบนี้ได้ไหม อะไรลักษณะอย่างนั้นน่ะ
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าประเด็น drama เกิดขึ้น คุณไผ่ก็ออกมาแฉบอก อ้าว ไม่รู้เรื่องได้ยังไงก็ตอนนั่งอะนั่งอยู่ด้วยกัน ประชุมด้วยกันยกมือก็ยกด้วยกัน พี่นั่งอยู่ข้างหลังผมเนี่ย แล้วไม่รู้เรื่องได้ยังไง แล้วคุณไผ่ก็ถามแล้วพูดแบบนี้พี่จะไปอยู่พรรคไหน นะฮะ สุดท้ายก็นี่แหละฮะ เลี้ยวมาบุรีรัมย์ อืม มาอยู่กับภูมิใจไทยนะครับ
ใช่ ตามผมไป
คือ คือจริงๆอ่ะ คุณสมศักดิ์เมื่อวานนี้นะ เมื่อวานตอนที่เราอ่านข่าวเนี่ย มันมีกระแสข่าวว่าคุณสมศักดิ์อาจจะ อาจจะกลับไปพลังประชารัฐหรือเปล่า
อืม
เออ หรือ หรือมีอีกพรรคนึงผม
ใช่ ๆ
ผมจำไม่ได้เนี่ย แต่ลักษณะเงี้ย หรือจะไปเศรษฐกิจไทยหรือยังไง แต่สุดท้ายคือวันนี้ก็คือบอก อ่า เดี๋ยวขอไปสมัครภูมิใจไทยแล้วก็เปิดตัวกันเลย ไม่ต้องพูดกันเยอะ
อืม
อ่า นี่ก็เท่ากับว่า ยี่สิบเอ็ด ที่มาจากพลังประชารัฐ สิบแปด ยังตามร้อยเอกธรรมนัสไปอยู่ ใช่ไหม อีกสาม
ใช่
ขอแยกวง เลี้ยวไปบุรีรัมย์ ไปภูมิใจไทย ก็มีสองพ่อลูกตระกูลช่างเหลา
อืม
แล้วก็มีคุณสมศักดิ์อีกคนหนึ่ง เท่ากับว่ามีอีกสามเสียงมาเติมให้กับภูมิใจไทย
อา
ได้เลย
ภูมิใจภูมิใจไทยเนี่ย
โอ้โหนี่ฮะ
เดิมเนี่ยเขามี ห้าสิบเก้า
ครับ
อา ก็เท่ากับว่าตอนนี้ภูมิใจไทยก็กลายเป็น หกสิบสอง นะ
อืม
หกสิบสอง นี่คือของภูมิใจไทยเองนะ ไม่รวมไม่รวม
ครับ
ไม่รวมที่มีการอ้างว่ายังมีงูเห่าอีก สิบเอ็ด
อืม
เออ ไม่รวม อ่าเนี่ย
ครับ น่าสนใจ
หกสิบสอง แล้ว
สาม สามเสียงเนี่ยน่าสนใจว่าจะไปช่วย แต่ว่าก็ต้องอย่าลืมนะครับว่า สาม เสียงนี้ไปอยู่กับภูมิใจไทย ผมว่าแน่นอนถ้าดูท่าทีจากภูมิใจไทยเขาก็ประกาศชัดว่าเขาหนุนรัฐบาล เพราะฉะนั้นหลายคนบอกเฮ้ย สามเสียงไปแบบนี้จะมีปัญหาหรือเปล่า ยังไง สาม เสียงนี้ก็ต้องมั่นอกมั่นใจว่าแน่ๆว่าอยู่กับรัฐบาลอยู่แล้วนะเพราะว่า
ใช่
เอ่อ ภูมิใจไทยเขาก็หนุน แต่หลักๆคือก็ชัดเจนแล้วแหละว่าทันเดดไลน์ ตอนนี้กลายเป็นเจ้ามีศาลแล้วนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ยังเป็นเจ้าไม่มีศาลอยู่ลอยไปลอยมานี่อันนี้ได้แล้ว
อืม
มาอยู่ภูมิใจไทยนะครับ ก็
ใช่
แต่ประเด็นหนึ่งที่อาจจะต้องดูต่อคือความสัมพันธ์นี่แหละ เพราะจริงๆว่ากันเนี่ยตระกูลช่างเหลาเขาก็สนิทกับคุณธรรมนัสอยู่นะ ทีนี้เมื่อ
อืม
เมื่อเกิดเคสแบบนี้เกิดขึ้น ผมก็ไม่รู้ว่าเบื้องหลังเขาคุยกันแล้วหรือเปล่า เคลียร์ใจกันแล้วหรือเปล่า หรือเขารอดูอะไร หรือเขาตัดสินใจโดยอะไร แต่พอแยกมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไง เนี่ยต้องตามกันต่อ แต่ดูแล้วน่า น่าจะคุยกันได้ เพราะว่าคุณอนุทินกับคุณธรรมนัสเองก็รู้จักกันอยู่ ใช่ไหม ตอนที่เห็นภาพในสภาที่ก็ยืนคุยยืนอะไรกันอยู่อ่ะ
ใช่
อ่า อะไรลักษณะอย่างเงี้ย
เออ
นี่แหละฮะ
แล้วคุณอนุทินก็ให้สัมภาษณ์นะวันนี้
ใช่ คือหลายคนก็อยากจะรู้ไงว่า โอ้โห นี่ภูมิใจไทยได้ไปอีกสาม และเป็นการดูดมาจากก๊วนของคุณธรรมนัสเนี่ย จะยังไงนะ แล้วถ้าลึกกว่าก็คือมาจากพลังประชารัฐอีกทอดหนึ่งอ่ะ แบบนี้มันจะกระทบกระเทือนอะไรกันหรือเปล่า
อืม
โดยเฉพาะทางฝั่งของพลังประชารัฐ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ วันนี้นักข่าวเจอคุณอนุทินก็พยายามจะถามเนี่ยนะฮะ ในฐานะหัวหน้าพรรค ว่านี่ยังไงเนี่ยกรณีที่เกิดขึ้นที่มีสามสสสุดท้ายไปเข้ากับภูมิใจไทยนะครับ คุณอนุทินบอกงี้บอกว่าก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกัน ไม่รู้จะตอบยังไง แต่คิดว่า คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหากับพลเอกประวิตรนะครับ เพราะว่าคนที่เข้าภูมิใจไทยเนี่ยต้องแสดงความจำนง หากเป็นคนที่เสียสละทุ่มเทไม่มีประวัติด่างพร้อยก็รับหมดรับทุกคน ซึ่งขณะนี้สมาชิกมีอยู่แล้วหลักแสนนะฮะ แสนคนนะ ภูมิใจไทยเขาไม่น้อยนะ สมาชิกพรรคเขาอะ
อืม
อ่า แล้วก็ระบุว่าเนี่ยคุณเอกราชเองก็ไม่มีคดีติดตัว เพราะถ้าหากมีคดีก็คงเป็นสสพรรคไหนไม่ได้ตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็ตัวคุณเอกราชเองก็มีความสนิทสนมกับสมาชิกภูมิใจไทยอยู่แล้ว ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใจอะไร ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ก็รับมาแล้วอะนะ
อืม
แล้วคุณอนุทินก็ยืนยันบอกว่าภูมิใจไทยเนี่ยขอยืนยันนะ ไม่เคยตระเวนดึงนะหรือดูดสสไม่เคยดึงหรือดูดสสไม่เคย คุณอนุทินยืนยัน
อืม
พร้อมกับพูดว่าหนูเปล่านะ เขามาเอง นี่ฮะ <chuckles> มีมีแบบแหมมีวลีขึ้นมานะ
เฮ้ย
หนูเปล่านะ
นี่มันเพลงนะ
อา
ใช่ไหม เพลงของคุณพุ่มพวง
ใช่ๆ เออ หนูเปล่านะ เขามาเอง คือเข้าใจว่าคง คงหยอกชื่อตัวเองได้ด้วยไง เพราะคุณอนุทินชื่อเล่นชื่อหนูใช่ไหม
อืม
บอกว่าหนูเปล่านะ ผมเปล่านะ เขามาเอง นักข่าวก็ถาม อ้าว นี่ได้มาอีกสามแล้วเดี๋ยวจะมีมาเพิ่มอีกหรือเปล่าหลังจากนี้นะครับ คุณอนุทินก็บอกก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ว่าจะมีอีกไหมก็ดูกันตามหน้างานนะครับ ซึ่งจำนวนสสเนี่ยหรือสมาชิกที่เพิ่มขึ้นเนี่ยยืนยันมันไม่ได้มีผลต่อการที่จะไปปรับครม.ครม.อะไรไม่มีเลย เนื่องจากที่ผ่านมาตัวเองก็ไม่เคยกดดันทางการเมืองหรือว่ากดดันนะหรือภาษาคุณแอมโบ้คือบีบไข่นายกอยู่แล้วไม่เคย ไม่เคยนะฮะ
อืม
ยืนยันได้เลยว่าไม่มี โดยเฉพาะสัญลักษณ์ทางการเมืองที่ชัดเจนคือโควต้ารัฐมนตรี ซึ่งยืนยันว่าไม่มีคำว่ากดดันนายกอยู่แล้ว นักข่าวก็ถามต่อว่าอ้าวเสียงสสเพิ่มแบบนี้จะส่งผลให้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลในอนาคตหรือไม่
อืม
กวาดมาขนาดนี้เนี่ยนะคุณอนุทินบอกไม่มีไม่มีผมเนี่ยเจียมเนื้อเจียมตัวนี่สไตล์คุณอนุทินจับตรงนี้ดีเป็นคนเจียมเนื้อเจียมตัวและเมื่อคนมาสมัครถึงบ้านก็ต้องรับและสัญญาว่าจะทำความดีกับบ้านเมืองและประชาชนถ้าใครผิดสัญญาก็ไม่เอาด้วยไม่เอาด้วยอ่านี่เป็นมุมนี้คุณกุลพัฒน์บอกไม่มีไม่มีอะไรทั้งสิ้นแหละนะก็ทำงานต่อเออและคุณอนุทินก็บอกด้วยว่าเรื่องการจะปรับครม.ครม.อะไรเป็นสิทธินายกเป็นสิทธินายกเลยนะครับและมีตำแหน่งว่างอยู่สองตำแหน่งก็ไม่ใช่โควต้าเดิมของภูมิใจไทยอยู่แล้วแม้จะปรับก็ไม่กระทบต่อโควต้าภูมิใจไทยนะถือเป็นมารยาททางการเมืองอยู่แล้วแม้จะมีสสกี่คนก็ตามแต่ก็ถือว่าเริ่มมาเท่านี้และช่วงนี้เป็นปีสุดท้ายของการทำงานของรัฐบาลก็ต้องสนับสนุนการทำงานซึ่งกันและกันทำให้บ้านเมืองได้ประโยชน์มากที่สุดนี่ฮะมุมของ
อืม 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 <clears throat> เออ อืม อืม
คุณอนุทินวันนี้หนูเปล่านะเขามาเอง
เออ
<chuckles>
เขาเปล่าชวนนะ เออ หนูเปล่าชวนนะ
เออไม่มีชวนนะ เออเขามาเอง
เออ
เขามาเองเออ
คือ คือกลาย กลายเป็นอย่างที่บอกครับว่าตอนนี้เนี่ยเป็นพรรคที่พยายามที่จะทำตัว low profile มาตลอดนะ
ครับ
พยายามจะทำตัว
อืม
low profile เพราะว่าพยายามไม่ให้มี มีข่าว แต่สุดท้ายเนี่ยอยู่นิ่งๆ แต่กินไปเรื่อยๆนะฮะ มีสสไหลเข้าไปกับเขาเนี่ยกี่คนแล้ว
ครับ
ตั้งแต่
อืม
สมัยก้าวไกลใช่ไหม เออ
ใช่ ๆ ใช่
ไหลเข้าไปกี่คนแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นอีกสามคนล่าสุดที่เข้าไป
อืม
ทีนี้
ครับ
ก็เลยต้องไปถาม ไปถามอดีตสังกัดเก่าของทั้งสามคน คือพลังประชารัฐ ไปถามหัวหน้าเก่า คือบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
อืม
ว่าเนี่ยลูกน้องออกไปเนี่ย ยี่สิบเอ็ด คนนะ แล้วก็เข้าไปอยู่กันทั้ง เอ่อ เศรษฐกิจไทยไปอยู่ทั้ง อ่า ตัวของภูมิใจไทยเนี่ยท่านว่ายังไง พลเอกประวิตรบอกว่าก็ดีนะ ไม่ว่ากันหรอก เอกราชเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนก็ไป ทำงานให้ประชาชน ไม่ได้ไล่นะ แกบอก จะไปอยู่ที่ไหนก็ไป ทำงานให้ประชาชน อยู่ที่ไหนก็ได้ ที่ผ่านมาก็ไม่ได้ถามเหตุผลนะว่าไปเพราะอะไร เพราะก็ไปอยู่พรรคร่วมรัฐบาล ไปอยู่ไหนก็ได้ ไม่มีอะไร รวมถึงร้อยเอกธรรมนัสด้วยนะ ก็สนับสนุนรัฐบาลนะครับ ส่วนที่เขาโหวตสวนเนี่ยนะครับ คงจำกันได้ว่ามีการโหวตสวนกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ก็เป็นเรื่องกฎหมายสุรา ซึ่งตอนนี้ก็อยู่กันคนละพรรค อันนี้ไปคุมไม่ได้นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาล ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าสมาชิกพรรคพรรคพลังประชารัฐเนี่ยลาออกไปอยู่พรรคอื่น เอ่อ เลือดไหลออกเนี่ย พลเอกประวิตรบอกจะไปเรียกว่าเลือดไหลได้อย่างไร
อืม
เมื่อวานก็เข้ามา ห้าสิบหกสิบ คน ทำไมไม่พูด มีคนดังแต่ผมไม่บอก และพอถามว่าแสดงว่าภาพรวมรัฐบาลมีปัญหาหรือเปล่า
เออ
พลเอกประวิตรก็บอกว่าผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วไงว่าไม่มีอะไร แล้วเชื่อว่ารัฐบาลเนี่ยพร้อมจะอยู่ยาวนะ นักข่าวถามว่าอยู่ยาวหรือเปล่าบอกก็อยู่ยาว อยู่จนกระทั่งล้ม
เฮ้ย
เดี๋ยว
<chuckles>
<laughs>
เดี๋ยวๆ
เดี๋ยว
ล ล้มนี่ล้มแบบไหนครับ? เออ
นั่นน่ะสิ คือ คืออย่างนี้ คือคำว่าอยู่จนกระทั่งล้มไม่ได้แปลว่าอยู่ยาวนะฮะบิ๊กป้อม
ครับ
เออ อยู่จนกระทั่งล้ม
เออ
ท่านล้มพรุ่งนี้ ก็ถือว่าอยู่ อยู่ยาวแล้วใช่ไหม ยกล้มมะรืนนี้ล้มพฤษภาคมเมื่อไหร่
เออ
ก็ถือว่าอยู่ยาวแล้วใช่ไหม <chuckles>
ครับ อืม สรุปคือไม่
เนี่ย
ไม่กังวลนะ ม มีเลือดใหม่นะ
ไม่กังวล
มีเลือดใหม่ใช่ไหม
เออ
เลือดเก่าไปเลือดใหม่ก็เข้ามา
ใช่
เออ
นี่ผมอยากรู้จังเลยเลือดใหม่เป็นใครเนี่ย
อยากรู้เหมือนกันเลือดใหม่จะมีใครบ้าง
เออ
อืม
แล้วแกบอกเป็นคนดังด้วยนะ
ครับ
เป็นคนดัง
อืม เออๆอะ
อืม
รอดูเดี๋ยวคงจะมีการเปิดตัวกันนะครับ ไปดูอีกเสียงหนึ่งจากพลังประชารัฐที่เขาออกมาพูดเหมือนกันนะครับ คุณสมศักดิ์เทพสุ เอ่อ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐด้วยนะครับ ก็พูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้นนี่แหละนะ
อือฮึ
ที่มีกระแสข่าว มีรายงานข่าวเรื่อยมาว่ามีสมาชิกพลังประชารัฐทยอยออกจากพรรคเนี่ยนะฮะ คุณสมศักดิ์บอกว่าจริงๆขณะนี้ก็ยังไม่มีใครออกเพิ่มนะครับ ที่ออกไปแล้วก็มีแค่ ยี่สิบเอ็ด คนเดิม ที่ไปอยู่กับคุณธรรมนัส แล้วก็บางส่วนไปอยู่กับภูมิใจไทย ส่วนที่มีกระแสข่าวว่ามี ห้า ใน ยี่สิบเอ็ด อยากจะกลับมาอยู่กับพลังประชารัฐเนี่ย ยอมรับคุณสมศักดิ์บอก ยอมรับว่าเป็นข่าวที่มีมูล อ่า เป็นข่าวที่มีมูล
อืม
แต่เมื่อไปแล้วเนี่ยก็คงจะกลับมาไม่ง่าย เพราะถ้ากลับมาเดี๋ยวก็เป็นเรื่องของข้อกฎหมายอีกนะ แล้วจะทำให้คนส่วนใหญ่พลอยเกิดความวิตกกังวลไปด้วย แต่ว่าก็ตอนนี้ก็เชื่อว่าคงจะไม่มีปัญหาอะไรละ มันจบไปละนะ คิดว่าก็ต้องเดินหน้า
อืม
เรียกว่าตั้งตาทำงานกันต่อนะครับ ยังเหลือเวลาอีกหนึ่งปีหนึ่งเดือนก็ต้องทำงานกันไป นักข่าวก็ถามว่า อ้าว แต่ว่าคนพลังประชารัฐเนี่ยมันหายไปเรื่อยๆเลยนะ มันจะทำให้รัฐบาลเดินต่อลำบากหรือเปล่า
อืม
คุณสมศักดิ์ก็บอกว่า โอ้โห เหลือสสตั้ง เก้าสิบเจ็ด คนเนี่ยไม่ใช่น้อยนะ เหลือตั้ง เก้าสิบเจ็ด
อืม
ไม่น้อยนะฮะ พรรคการเมืองเนี่ยนะ หนึ่งถึงสอง คนเขายังอยู่ได้เลย แต่นี้ต้อง เก้าสิบเจ็ด ไม่น้อยหรอก เยอะมาก ก็นักข่าวก็ย้ำอีก
อืม
ไปได้ถึงสุดเทอมแน่ๆใช่หรือเปล่า มี เก้าสิบเจ็ด เนี่ย คุณสมศักดิ์ก็บอกก็ไม่น่าจะมีประเด็นปัญหาอะไรนะ อีกทั้งพรรคร่วมรัฐบาลก็ได้มีการทบทวนความรู้สึกกันดีแล้ว เพราะฉะนั้นก็น่าจะเดินต่อได้
อืม
อืม นี่ฮะ มีอีก เก้าสิบเจ็ด ในมือ ไม่น่าจะมีปัญหา
อืม
แต่ประเด็นคือไอ้ เก้าสิบเจ็ด เวลามามันมาไม่พร้อมกันนะสิ มันมาไม่พร้อมกันนะสิ
นั่นน่ะสิ
เก้าสิบเจ็ดเนี่ย
เออ
เอ
แล้ว
อ
อย่างว่าไปนะคุณเอกภัทร ถ้าเรามาดูตัวเลขนะ ภูมิใจไทยเนี่ย
ครับ
หกสิบสอง ใช่ไหม บวก สาม คนมันมันที่ได้ไป
อืม
สอง วันเนี้ย แล้วก็ เอ่อ ตัวของคุณอนุทินเนี่ย ที่แกไปกางโพยให้นายกดูเนี่ยว่าแกมีอีก สิบเอ็ด คน ซึ่งไม่ได้อยู่ภูมิใจไทยนะ แต่แกพร้อม
ใช่ๆ ๆ
ทุกคนพร้อมหนุนเนี่ย ผมบวกเข้าไปเนี่ย พูดเป็นเล่นไป เจ็ดสิบสาม คน
ครับ ไม่น้อยนะ
เจ็ดสิบสามคนแล้วนะ ไม่น้อยนะฮะ
ไม่น้อย
นี่อยู่ในระดับพรรคอันดับสอง
ใช่ ๆ
อันดับสาม เลยนะที่มีสสระดับเนี้ย
ครับ แล้วความน่าสนใจก็คือถ้าดู ดูณเวลานี้นะ คุณกุลพัฒน์ดูเทียบกันเนี่ยนะ ระหว่างภูมิใจไทยกับพลังประชารัฐ โอเค เมื่อสักครู่ถ้าคุณกุลพัฒน์ว่ามาใช่ไหม หกสิบสอง บวกอีก สิบเอ็ด ที่อยู่พรรคอื่นแต่ฝากเอาไว้เนี่ย เป็นเท่าไหร่ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามพลังประชารัฐมี
สามอืม
เก้าสิบเจ็ด นะฮะ แต่มันน่าสนใจตรงที่ว่า ไอ้ เจ็ดสิบสาม เนี่ยมันคุมได้
มันมุ้งเดียว
มุ้งเดียวคุมได้ หัวหน้าว่ายังไงลูกน้องเอาหมด
อืม
คุมได้ แต่ เก้าสิบเจ็ด ที่คุณสมศักดิ์ว่ามาเนี่ย ณ เวลานี้นะ ณ เวลานี้หรือว่าดูจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คุมไม่ค่อยได้
อืม
เออ คุมไม่ค่อยได้ ฟ พูดแล้วก็ไม่ฟัง หัวหน้า หัวหน้าพรรคยกมือไหว้แล้ว ก็ ก็ยังปรากฏมาอย่างที่เห็นเนี่ย มันก็เลยน่าคิดตรงนี้แหละว่า เก้าสิบเจ็ด กับ เจ็ดสิบสาม เนี่ย แต่ประสิทธิภาพมันต่างกันนะ เพราะฉะนั้นอาจจะพูดในเวลานี้ได้หรือเปล่าว่า โอ้โห เจ็ดสิบสาม ของคุณอนุทินเนี่ย เป็น เจ็ดสิบสาม หลักที่ยังพอค้ำยันสถานะของรัฐบาลไว้ ไว้ได้อยู่
ใช่
คุมได้อยู่ เออ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ